สวัสดีปีใหม่จีนซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮั่วไช้ วันนี้ลุงหนึ่งปามากาดหลวง แต่วันนี้เปิ้นปิดถนนจัดวันปีใหม่ที่กาดหลวง ตอนนี้มีอาหารการกินเพียบไปไปดูกัน นี่ดูนะฮะ ซ้ายขวาเนี่ยเป็นซุ้มอาหารทั้งนั้นเลย ไปดูกันว่ามีอะไรอย่างกินพ้องนอตัวลุงหนึ่งมาเลย เปิ้นกำลังตั้งกันนะครับ เดี๋ยวเปิ้นตั้งสักกำเนาะเดี๋ยวก็ถ่ายเจาะ ของกินเล่นในงานนี้มีให้เลือกหลากหลาย สปะสเปดเลยครับบอกว่าผัดไทยหอยทอดปลาแดดเดียวทอดเป็นเหมือนปลาสลิดปลาบ้วงนะครับก็เพราะปลาราดหน้านี่มาจากเยาวราชเลยเนอะเปิ้นบอก แต่วันนี้มาบุกเชียงใหม่ กระเพาะปลามีเยอะแยะไปหมดเลย มีเส้นหมี่กรอบราดหน้าตัวนะครับ หมูกรอบอบโอ่งนี่แถวบ้านเฮานี่แหละ หมูปิ้งหมาล่าไก่น้ำปลาผู้ไส้กรอกอีสานก็มีไส้ย่างตือคาโค ลูกชิ้นปลากระเยาวราชเหมาะขนมจีบซาลาเปา มีนกกระทาหันนะเปิ้นเสียบหมุนหมุนหมุนแบบไก่หมุนเลยนะครับ ไอติมบะเป้าทางหูลู่สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตสปาสเปดมาลองเตียวกินกันนะครับ สุดแนวอาหารละ อันนี้คือประตูของไชน่าทาวน์เชียงใหม่นะครับ อยู่ตัดกาดหลวงกาดวโรรสพอดีเลยเนอะไปดูกันป้า แล้วมีอะไรอย่างพ้อง ลุงหนึ่งอยู่ศาลเจ้าหลังกาดหลวงนะครับ ได้ยินเสียงจุดประทัด หูตึงไปหมดแล้วตอนนี้ครับ ตุ้มต้มตุ้มตั้มเต็มไปหมดเลย ลุงหนึ่งมากาดหลวงมาใดจะต้องมาไว้ศาลเจ้าพ่อปุงเทากงก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะปีใหม่โดยเฉพาะตรุษจีนนะครับ เข้าไปดูกันตั้งในป้า คนมาร่วมพิธีเยอะแยะเลย มาถึงแล้วครับ คนมากมายเลยมาไหว้ศาลเจ้าพ่อปุงเทากงกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนชาวจีนบอกว่าไปอยู่ที่ไหนก็จะมีศาลเจ้าปุงเทากงนะครับ มาไหว้ศาลเจ้าพ่อปุงเทากงกันนะครับ งานเปิ้นมีวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกรานี้ต้องอันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปถึงประมาณสักสี่ทุ่มอะครับ และก่อนปิดงานนี่เปิ้นมีเชิดสิงโตชุดใหญ่ ใหญ่แต่แต่ครับ ปิดท้ายกู้คืนเลยนะครับ มาพอกันให้ได้เนอะม่วนตั้งกินตึงแอลเลยเนอะ